I totally get you, mate. We didn't go that way. That's why I stopped going.
ไม่
รู้รอกัน เขาเห็นไหมล่ะรอเลยชั่วโมงกว่าตั้งแต่6 โมง
เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเนื่องจากว่าเราคิดว่าเราใช้วาจาและใช้เหตุและผลถูกไหมคะ แล้วก็มันจะมีลูกค้าที่เขียนว่าไม่แน่ใจ กลับวันมะรืนได้ เนื่องจากว่าลูกค้าแจ้งแล้วไม่แน่ใจว่าจะกลับพรุ่งนี้หรือเปล่า
ครับผม
แต่ถ้าไม่กลับ เราก็บอกว่าถ้าเกิดกลับมาพี่โทรมาหาหนูได้นะหนูใช้ราคาพี่พิเศษ วันที่ 12อ่ะพอดีว่า
อืม
ตัวหนูเองอ่ะ
อืม
ไม่ได้ขายลูกค้า
อืม
แต่รับเรื่องมาจากแฟนว่า แฟนบอกว่าชุดเนี้ยเป็นครอบครัวใหญ่
อืม
มี 13 คน ผู้ใหญ่10เด็ก3
อืม
ก็คือเป็นราคาจอย
อืม
ขายกลับข้ามวันไป100กลับ100
อืม
แล้วก็ให้ไป2เครื่องยนต์
อืม
ซึ่งลูกค้าก็โอเค
อืม
ยอมจ่ายในราคา 2,500 ไปกลับข้ามคืน
อืม อืม
ตกลงกันว่ากลับวันพุธ
อืม
อันนี้หนูต้องแสดงตั๋วด้วยไหมคะ
อืม
ในที่เป็นหลักฐาน
อืม
แต่
ไม่เป็นไรคุยก่อนเลยครับเดี๋ยวค่อย
ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวก่อนครับ
พอดีวันที่ 12 ตัวเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทำงาน
อืม
แต่เรารับเรื่อง เพราะว่าลูกค้าที่จะไปกลับ ลูกน้องจะลงบุ๊กให้แบบนี้ค่ะ
อืม
จะมีเบอร์โทรลูกค้าให้ 13 คน
อืม
พอตกลงกันเสร็จ
อืม
ทางแฟนบอกว่า ขากลับลูกค้าขอกลับส่วนตัวใช่ไหม
อืม
แฟนโอเคแฟนรับปากว่าโอเค
อืม
ขาไปคือจอยไปรวมนะ แต่ขากลับ คือผมจะให้สิทธิ์คุณพิเศษกลับส่วนตัว
อ๋อ
13 คนเฉพาะครอบครัวคุณ
อืม อืม
แต่ตอนเช้าเราจะโทรเช็คถามเวลา
อืม
ว่าคุณจะกลับรอบไหน
อืม
ของเช้าวันพุธ
อืม
สรุปตอนเช้ามาทำงาน เราซึ่งเป็น
อืม
คนที่ต้อง contact ลูกค้า
อืม
ทุกรายที่จะกลับวันรุ่งขึ้น
อืม
เพื่อที่จะจับเรือไป standby รอรับลูกค้าก่อนที่จะถึงเวลากลับ
อืม
เราก็ได้โทรเขาให้ไว้สองเบอร์ลูกน้อง
อืม
ลูกน้องส่งงานให้กับทางเรา
อืม
ขออนุญาตนะคะ
อืม
นี่ค่ะสองเบอร์
อืม
เราโทรเบอร์เนี้ยไม่รับ แล้วก็อยู่โทรประมาณ3สายถึง4สาย คือมันโทรหลายเจ้าเราไม่มั่นใจแต่เรามั่นใจว่าเราโทรเบอร์นี้แต่ไม่มีคนรับสาย แล้วประมาณสัก1 ชั่วโมงหลัง ก็มีผู้หญิงโทรมามีผู้ชายโทรมาเสียงอะเราไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเมาหรือไม่เมาแต่เสียงเขาดูน่าจะหรือว่าอาจจะเป็นที่ว่าเขาอายุมากเราไม่มั่นใจ คือเขาก็พูดว่าวันนี้เขาไม่กลับได้ไหมเราบอกว่าเอ้าถ้าพี่ไม่กลับอ่ะมันก็ถือว่าจบข้อตกลงนะเพราะว่าทางเราขายไปกลับแค่ไปวันนี้กับพรุ่งนี้ในตามข้อตกลงที่ระบุว่าเรารับกับส่วนตัว13 คนกลับวันพุธแล้วเราก็ได้บอกเขาก็บอกว่าเอ้าอย่างนี้ไม่รับผิดชอบเหรอเราบอกว่าไม่ใช่เราไม่รับผิดชอบนะเราก็บอกว่าใจเย็นๆนะพี่เราคนไทยเราคุยกันแบบใช้เหตุผลก็คือว่าถ้าพี่แจ้งหนูว่าตั้งแต่เมื่อวานว่าพี่ไม่กลับนะวันพุธพี่ขอเลื่อนอีกวันไหมหนูก็ยังโอเคถือว่าหนูรับรู้ถูกไหมแต่เขาไม่ได้แจ้งมาเขาก็ยังพูดจากลมๆอย่างนั้นสรุปไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามอธิบายเขาไม่ฟังแล้วเขาก็ตัดสายไปค่ะ
คือเราได้เอาเรือไปรอใช่ไหม
แต่เราก็ได้ตีเรือไปรอแล้วเนื่องจากว่าคำว่า private เราติดต่อลูกค้าไม่ได้เราไม่รู้เวลาลูกค้ากลับคำว่า private เรือจะต้องไปรอก่อนสมมติถ้าลูกค้าออกมาเรายังไม่มีเรือตรงนั้นเราผิดแน่เราเลยมีความจำเป็นว่าเช้าขึ้นมาเราต้องจัดเรือไปแล้วจะราคาไหนก็ช่างเพื่อที่จะได้ไปเตรียมรับลูกค้าให้ทันเพราะคำว่า private ของเขาต้องได้ทุกเวลาเมื่อที่เขาพอใจที่จะกลับเวลาไหนเราก็เลยต้องเตรียมพร้อมกับตรงนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ไปนี่ก็คือไม่เคยมีปัญหาใช่ครับ
ไม่เคยมีปัญหานะคะ
แล้วในกรณีได้พูดคุยกับเขาหลังจากที่เขาไปโพสอะไรอย่างเงี้ย
พอวันพฤหัสเขากลับมาเขาได้มาพาเจ้าหน้าที่ไปหาเราว่าเรือเราเนี่ยทำกับเขาเช่นนี้เช่นนี้เราก็ไม่ทราบว่าคำพูดที่เขาใช้พูดกับพนักงานเจ้าท่าว่าพูดด้วยคำพูดใดเราก็เลยได้ออกมาแสดงตัวว่าวันที่เราโทรคุยโอเคเราเป็นคนโทรคุยเองเราก็ได้คุยกับทางนักท่องเที่ยวว่าเราโทรหาคุณแล้วนะแต่คุณไม่รับสายเลยด้วยเบอร์นี้แต่คุณโทรกลับมาว่าคุณจะเลื่อนเราบอกว่าเราเลื่อนไม่ได้เนื่องจากว่ามันข้อตกลงคือไปวันนี้กลับพรุ่งนี้แต่ถ้ากรณีคุณจะเลื่อนกลับทำไมคุณไม่แจ้งล่วงหน้าแล้วก็มีเด็กน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่กับเขาบอกว่าทางรีสอร์ทแจ้งว่าพายุเข้ากลับไม่ได้เราก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะลูกค้าคนอื่นกลับมาได้หมดใช่ก็คือจบแค่นี้
อ๋อแต่คือวันที่กลับนั่นคือเราก็คือเตรียมเรือลำเนี้ยไปให้เขาครอบครัวเขาคนเดียวไม่ไปส่งคนอื่น
ไม่รวมค่ะ
ไม่รวม
ไปเขายินยอมที่ไปรวม
อ๋อแต่ขากลับก็ขอ
พอทางเราได้คุยตรงนี้จบ แล้วเขาบอกว่าแล้วอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ก็บอกมันก็คือข้อจบ ข้อแบบเหมือนจบข้อตกลงเพราะเด็กคนนั้นก็บอกว่า ทางรีสอร์ทแจ้งว่าพายุเข้ากลับไม่ได้เราบอกอย่างนั้นก็คือไม่ใช่ความผิดของเรา ถ้าคุณโทรแจ้งล่วงหน้า เราก็สามารถที่จะไม่ต้องรีบไปรับคุณได้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลง book ไว้แบบนี้ เราก็เปิดสมุดอย่างนี้ให้เขาดูนะคะ เนี่ยหนูเปิดอย่างนี้ให้ดูค่ะพี่เนี่ยคือลูกค้าที่หนูจะกลับ หนูบอกว่าถ้าเกิดคุณเขียนว่าไม่แน่ใจคำว่าไม่แน่ใจนั่นคือถ้าวันนี้คุณไม่กลับคุณเลื่อนได้ แต่นี่คือคุณระบุไว้ในชัดเจนในตั๋วเลยว่ากลับวันพุธ และเขาก็ชี้หน้าเราเดี๋ยวพวกกำนันมาคุยกับมึง
ขู่เราอีก
แล้วเขาก็เดินไปค่ะ เราก็เลยบอกว่า เอามาเลย เรามีใหญ่กว่ากำนันมาคุยกัน เพราะว่าในคลิปทรงคลิปเสียงที่เขาโพสต์ออกมาเขาโพสต์มาลูกน้อง ตั้งไว้คือเวลาเขาโพสต์ได้อัดคลิปเสียงนั้นไว้ แต่เขาลบทิ้ง เนื่องจากคลิปเสียง เราใช้คำพูดและมารยาทที่พูดกับเขาโดยที่ไม่ได้ มีอะไรเลย คลิปเสียงมีค่ะ พี่จะฟังไหม
เกี่ยวกับพูดง่ายคือ กับผู้โดยสารอย่างอื่น
เราฝากว่าเราอยากจะฝากว่าคือคนไทยเราอ่ะ คือเราคุยกันแบบคนไทย เรารู้เนาะข้อตกลงคืออะไร ไปเช้าเย็นกลับก็คือต้องไปเช้าเย็นกลับ ถ้าเกิดเราคุณไม่กลับมันก็จบข้อตกลง ถือว่าผู้ประกอบการไม่ได้บ่ายเบี่ยงหรือมีความผิดที่จะเอาคุณไปทิ้ง และกรณีที่ลูกค้าไปกลับข้ามคืน ไปวันนี้กลับพรุ่งนี้เช้า รอบเรือเราจะแจ้งลูกค้าเลยว่าสตาร์ทเที่ยวแรกเที่ยงบ่ายโมง3 โมง5 โมงเช้าเราจะโทรถามลูกค้านะคะ และเราก็จะบอกเบอร์เรือ บอกตำแหน่งว่าเรือจะเข้าจอดตรงไหน
อ๋อแต่ถ้าเกิดอย่างนี้กรณีนี้ถ้าเกิดบอกล่วงหน้าสักสมมติไปวันนี้แล้วบอกตอนเย็นว่าเรากลับอีกเลื่อนไปอีกนั้นก็ได้ครับ
เช้าก็ได้
อ่ะอย่างสมมุติว่าพี่ครอบครัวพี่มาเที่ยวกับหนู คือ ตกลงว่าจะกลับพรุ่งนี้
แต่
แต่ว่าไม่กลับแต่พอไปถึงแล้วรู้ว่าไม่กลับแล้วพรุ่งนี้โทรมาบอกตอนเย็นเราเลื่อนให้ค่ะ เพราะเช้าเราไม่ต้องเตรียมเรือที่จะรับคุณ แต่พอเช้ามาเราโทรหาคุณไม่ติด ในคำว่า private เราปล่อยสองเครื่องไปรอคุณ แล้วเราเป็นผู้ประกอบการเราเสีย เพราะตอนนี้ราคาเรือก็ไม่ได้
ก็คือ
เราขายลูกค้าเนี่ยไป100กับ100เนี่ยไม่แพงนะคะ
อ๋อถ้าเกิดยืนยันล่วงหน้าเราก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาค่ะ ในการยืนยันกับเรา หรือว่า อย่างสมมุติว่าเขารู้แล้วว่าทางรีสอร์ทแจ้งว่า มีน้องคนนั้นบอกว่ารีสอร์ทแจ้งว่าพายุเข้า จริง ๆ คุณน่าจะโทรบอกตั้งแต่รีสอร์ทแจ้งคุณแล้วว่าพายุเข้า เออพรุ่งนี้เช้าเออน้องไม่พี่ยังไม่กลับนะ พี่ขอเป็นอีกวันนึงนะโอเค เรายินดี ถือว่าเช้ามาเราไม่ต้องเตรียมงาน ถูกไหมคะ แต่เขาไม่ได้กระทำเช่นนั้น
เราก็เรียกว่ากลับตามที่ลง
ใช่
โทรไปก็ไม่